ดวงตาคิวพัสตาครับบวกคิวครับมาอีกแล้วครับ2ตัวนะบวกไวอีก2ตัวด้วยครับคิวมาเสริมด้วยครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยบ้านปั่นสล็อตนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมความลับคลีโอพัสตานะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับอ๋อลืมบอกครับเกมค่าย PG นะผมเล่นบ่อยแล้วล่ะเกมนี้ปะ go มารอบนี้ 8,618 บาทครับจัดไปครับซื้อ wager ที่10 บาทครับ750 บาทนะครับทุกคน ไปครับ ต้องถึงคูณ4นะทุกคนค่อยจะคุ้มนะครับ ต้องบวก4ต้องบวก4เท่านั้นนะ มาครับบวก2ครับเรียบร้อยครับ บวก3สิ ไปบวก4ครับน่าจะได้เล่นครับไม่แตกด้วยครับไม้แรกครับ ไม้แรกไม่แตกครับจัดปะ โอเค A มา A บวก Y ครับมันบอกอยู่นะว่าทั้งหมดกี่ตัวครับนี่ไง A 6ตัวข้างบนขวาเห็นไหมทุกคนตรงแมวดำอะ K บวก A มาเหมือนเดิมครับทุกคน K 7ตัว A 6ตัวครับ A มาก่อนครับ แล้วก็ Y มา2ตัวบวก scatter 1ตัวโอเคไม่มีอะไรครับ5 7 8ครับทุกคน อีก6 free spin ครับ9มา โอ้ย9 7ตัวเลยนะ9มาอีก2ครับทุกคน9มาอีก2ครับ9มาอีก1คูณ33ตรงนี้ บวกมาอีก2ตัวครับคูณ37แล้ว โอเคถึงคูณ37 518 บาท กำไรแล้วนะทุกคน กำไรแล้วนะครับ โอเคไม่จ่ายครับอีก3 free spin ดวงตาคิวพัสตาครับบวกคิวครับ มาอีกแล้วครับ2ตัวนะ บวกไวอีก2ตัวด้วยครับคิวมาเสริมด้วยครับคิว9ตัวดวงตา12ครับคูณ49ครับได้มา50 บาทครับ2,646 บาทครับโอ้โหได้มา 3,000 แล้วแป๊บเดียว นี่ตัวแพงยังไม่ลงนะครับ คีโอยังไม่ลงนะ ดอกสุดท้ายครับ1คูณ53เองนะครับทุกคน 3,800ครับ ไปครับอีกไม้หนึ่งครับ แตกหรือเปล่าไม่แตกครับมา สวยครับบวก3เรียบร้อยครับ โอ้ยโดนรอบนี้เอาแค่3พอนะครับทุกคน ลองดูว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าครับ ดวงตา15 บาทไม่เพิ่มตัวคูณด้วย เจมา เจมา เจ8ตัวนะครับคือคูณ7ไม่จ่ายวะทุกคน scatter มา scatter มาไม่มีอะไรครับ เจมาโอ้โห โยวัสตาเต็มแถวครับเมื่อกี้4ตัวเลยนะ อันนี้อาจจะเจงก็ได้นะ ไม่ตามสูตรเลยว่ะตามสูตรผมต้อง บวก4นะนี่แค่บวก3นะ เคมาครับบวกมีไม้กลางเขนด้วยเคมาอีกแล้วครับ อีก9ตัวเลยครับไม้มาอีกเพิ่มมาอีก2ตัวด้วยคูณ22ครับ814 บาทแต่ก็ยังได้กำไรครับจาก ที่เราซื้อไป750 บาทนะ กำไรทุกไม้อะที่ได้เข้ามาเล่นน่ะ เรียบร้อยครับ935ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนซื้อให้ดู2ไม้ครับสำหรับท่านใดที่อยากเล่นลิงก์ใต้คอมเมนต์นะพลฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน